สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามันนี่กับพ่อกับผมคือเก่าคำนะโจในช่อง Jo Phran Udon เสาร์นี้นะครับผมสิได้มาเอ่อทำการเลาะตกปลานะครับเนาะนี่ไม้ของผมก็ ตีไปเรื่อยๆก็มาเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้ Jo Phran Udon สิมีผลงานบ่ นี่ครับกบยางที่ใช้เป็นกบยางพรานอุดรนี่ตัวนี้เป็นกบบินตัวสีเขียวก็มาเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้ Jo Phran Udon สิมีผลงานบ่กับหมายธรรมชาติตีเลาะไปเรื่อยๆครับผมในเสาร์นี้ก็ก่อนไปเห็นงานก็ออกมาเทสเหยื่อไปลุยกันเลย แล้วแล้วเราก็มาถึงหมาย เป็นจะ ติดบ่วะ สกปรกแท้ แต่ว่าลองเบิ่งครับ เทศเหยื่อเรามาเทศเหยื่อ เราไม่ได้เอาปลาไปกิน เฮ้ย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 ยังวะ กันไรนะไร สีน้ำกับ โบเป็นตาบันเดนะ เมื่อกี้มันบอกว่าคือว่าตีลงมองเกาถากัดอยู่เน้นว่า เพราะว่ามันถากัดอยู่ดินรวย จัดไปจัดไปน้องเดี๋ยวพี่จะส่งสายให้ เอาไปไหนแล้วเฮ้ยกัดแล้ว เรียบร้อยครับผม โอ้ยหลุด โอ้โห เฮ้ย สุดยอดเลย ใหญ่มาก โอ้ สายสุ่มนะมันสายสุ่มถ้าสุ่มตกดีอยู่แถวนี้โดยเฉพาะเลย ดูดิกัดอีกไหม โอ้ กัดอยู่ ตัวหน้าผักเลยครับเมื่อกี้ เดี๋ยวลองตีไปไกลๆผมมันมันกัดวะ ปลาช่อนมันชุ่มหรือวะแถวนี้วะ ไปเดี๋ยวห้องใหญ่ไม้ไม้นี่ น้ำมูเป็นตาเนาะ ไปเดี๋ยวห้องดื่มดูแถวนี้แต่ก่อนมันเป็นเลย เป็นสระเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้โอ้โห หญ้าขึ้นเต็มเลย เฮ้ยมันมีช่องให้แบบยกอยู่ครับ ก็ลองยกยกมาเนาะเพื่อมันมีตัวปลาช่อน เพื่อปลาช่อนมันสุ่มโจมตี ยกยกยกมาแถวป่านี่ ถ้ามีนี่มันเลย ถ้าไม่มีก็แล้วไป แต่พันถ้ามีนี่มันเลย วันน้ำมันเหลือหน่อยนะนะ ไปท้อใหญ่เดินไป โห หมายที่ต้องการ นี่แต่ว่า ตียากมาก ตีเวียงนี้แล้วนี่ โอ้โห ถือว่างามนะเดี๋ยวผมจิ แบบไกลๆเลยก็แล้วกัน เฮ้ยกัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย มีตัวเสืออ่ะ โอ้ สุดยอดเลย กลับมาที่เดิม วันนี้จะต้องได้เห็นตัวมัน เฮ้ยกัดแล้ว อุ้ย เฮ้ยถูกหลังคาเงี้ยเพื่อน เฮ้ย ตกใจหมด โอ้ ตกใจซับเลยเมื่อกี้โอ้โหกัดแห้งเลย หนังตูบเลย กัดอยู่วะกัดอีกตัว โอ้โห เอ้ยกัดแล้ว เออเรียบร้อยอยู่อยู่ อยู่ครับอยู่ดอกนี้มันเป็นจังได เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้น เฮ้ยรู้แล้วเว้ย โอเค โอเค โอ้ ถือว่า สวยงามมาก โอ้ โอ้นี่ครับนี่ โอ้ ก็จะเจอตัว เดี๋ยวเราจะเอามันขึ้นมา ดูกันเลยว่าตัวสำเด โอ้เหนื่อยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เสียวเว้ย เดี๋ยวเราต้อง จับมันขึ้นมาแบบนี้ โอ้ โอ้โห นี่ครับ แต้มแรกของเรา เสานี้ครับผมนี่ เต็มปากเลยกบบินพรานอุดรตัวสีเขียวนะครับเนาะ โอ้โห ก็จะได้ตัวนะแต่ว่าน้ำแถวนี้มันเป็นน้ำที่บ่ดีปานใดนะก็บ่แนะนำให้เอาไปกิน เดี๋ยวผมจะตกเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยมัน ฝากผลงานของผมด้วยในช่องทาง YouTube ช่อง Jo Phran Udon แก้วแน่นอนครับผมหนึ่งแต้ม เดี๋ยวผมจะปลด ปลดดอกแล้วปล่อยมัน เพื่อเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ เดี๋ยวเราจะไม่กินมัน ออกละ เราจะปล่อยมันลงตรงนี้เดี๋ยวมันจะบืนลงเองของมันเอง เดี๋ยวไป อืมไปแล้ว จวดเฮ้ยนั่นตัวนึง เฮ้ย ยังเหลืออีก มาเบิ่งกันเลยว่ามันจะกัดบ่ เราต้องหมุนหมุนพันหนามัน เฮ้ย มันเสยมันเสย มันเฉยมันเฉย นี่ละมึงขาวนี่ละมึง เฮ้ยว่าเอาเลยวะ โอ้ตกใจเสย โอ้ไปดีกว่า แจ๋วไม้นี่สุดยอด